โอ้
อย่างเดียว
โหจะขึ้นแล้วครับจะขึ้นแล้วโอ้โหบัวบานนี่ไม่เบาเลยครับมาหาสาวแล้วครับ โอ้โห ยูทูบเบอร์ครับ โอเคครับ ไปครับผมเมื่อบัวบานได้เจอสามสาวนะครับ โอ้โหจกกันใหญ่เลยครับ โอ้โหทำความ
อ๋อดาว
โอ้โหทักทายกันหน่อยครับโอ้โหบัวบานเนื้อหอมมากครับดู
บัวบานเนื้อหอมครับ
มาถึง
มีแต่สาว
เอาบัวขึ้นเลยบัวบาน
ลุมล้อมนะครับ
บัวบาน
เอาดาว
<laughs>
บัว
เอาดาว
มาถึงก็จกกันเลยครับ
บานหน่อย บัวบานหน่อยกู
แม่ดาวล้วงแล้วครับใครมาวะ เอาจกจกโอ้ยจก
เป็นไงล่ะบัวบานเป็นไงล่ะโดนแล้วล่ะ เดินลุมนะครับผม
อ่า
โอ้โหโดนลุมซะแล้วครับบัวบานหมดฤทธิ์แล้วครับ
เนื้อหอมครับเนื้อหอม
เนื้อหอมมากครับ
โอ้ย
โอ้โหบัวบาน
อย่าเอาขาที่หาออกมาเด้อแบบสาวจกขา
<laughs> โอ้บัวบานครับถึงกับถอยแล้วครับผมสู้ไม่ไหวครับ บัวบานขอยอมครับวันนี้ครับ
มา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 
บัวบานสู้ไม่ถอยครับ แต่เข้าไปให้ได้ครับ โดนสาวๆจกเอาแล้วครับผม ซุปตา บัวบาน ไปแล้วฮะไปแล้วจกแล้วฮะ
บัวบานน้องบัวบานสุดหล่อนะครับ
<laughs> จะขึ้นแล้วครับโอ้ โหจะขึ้นแล้วครับจะขึ้นแล้วโอ้โหบัวบานนี่ไม่เบาเลยครับ
บัวบัว
<laughs> อย่าลูกพ่อมันยังไม่ถึงวัยนะครับลูกพ่อ
ภาระนิดนึง กัดบัวบาน
ใจเย็นๆนะคะบัวบานใจเย็น
ใจเย็นนะครับยังไม่โตนะครับลูกพ่อ <laughs>
มาถึงขึ้นเลยนะ น้ำทิพย์ขี้แตก โอ้ยเยี่ยวแตกด้วย
เดี๋ยวแต่กลัวบัวบานนะโอ้โห
กลัวบัวบาน
น้ำทิพย์เจอบัวบาน
ออกมาเร็ว
บัว ทิพย์นะบัว
กันเลยทีเดียวนะคะบัว
แล้วบัวบานกลับไปแล้วนะครับผม เดี๋ยววันหลังมาใหม่นะบัวบาน วันนี้ค่ำแล้วถึงเวลานอนแล้วนะครับ
ป้า แก้วป้ากับไปแล้วเสร็จแล้วเอาคืน
โอ้โห โอ้โห
ตอนเอาคืน
เดี๋ยวบัวบานมาหาใหม่นะครับ